สวัสดีครับ ขณะนี้เราอยู่สำนักปู่พันตา ตำบลลำตาเสา โรจนะ อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ขณะนี้ผมนั่งรอในรถเพื่อรอสมาชิกที่จะเดินทางต่อไปจังหวัดนนทบุรีและชลบุรี ข้างนอกก็เกิดฝนฟ้าคะนอง มีลมนิดหน่อยอากาศเย็นสบายนี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ Impact Arena นะครับ นนทบุรีนะครับ เรามาจอดรออาสมาชิก ในทริปนะครับ ซึ่ง เข้าร่วมงานรับปริญญาของ อมเฉลิมกาญจนานะครับ ที่มสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ วันนี้เรามาด้วยกันสามตู้นะครับ แต่ว่า คนละทีมงานนะครับ มาเจอกันนะครับที่นี่ โอ้โห มาเจออ่า <coughs> พระเอก เอ วี ของญี่ปุ่นครับ อาจารย์ตองของเราครับ ขึ้นมานั่งผู้เดียวครับอาจารย์ครับ
โอ้นั่งทากิ๊กคือกันละเนาะ
สาว น้องอยู่จันทบุรีเด้
เอ้ยออกไปเรื่อยๆ
เป็นไงบ้างครับอาจารย์ครับ เช้านี้
แล้วนี้กำลังสดชื่นสดชื่นครับ
สดชื่นแบบไหนครับ
ทุกอย่างครับ ได้ทุกอย่าง
วิธีอาบน้ำสุดแสนประหยัดของคนรถ อาบน้ำขวดเดียวครับผม สนุกไหมครับ
ไทยนี่ขี้เหร่ขี้เหร่นี่
<laughs> ตอนนี้นะครับเราอยู่คอสโมบาซ่าเมืองทองธานีนะครับ หลังจาก เราไปรับสมาชิกอยู่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ เพื่อที่จะมาเก็บของเข้าที่พักนะครับ คอสโมบาซ่า ไม่รู้ว่า ตอนนี้เราอยู่ศรีราชาชลบุรีนะครับ ปลายทางทริปนี้ คิดว่า ยาวไกลมากเลยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ ตอนนี้เราอยู่บนเกาะลอยอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับ ริมทะเล บนเกาะลอยแห่งนี้นะครับ ระยะเวลาช่วงนี้นะครับ ไวรัสโควิด สิบเก้า กำลังแพร่กระจายเชื้อนะครับ ผมก็ไม่อยู่ในที่ตั้งในความประมาทนะครับ ผมจึง หาที่ นะคุ้มกันภัยนะครับ ก็ได้ตัวนี้มานะครับ ไปเซเว่นหาซื้อยากมากครับ เจลล้างมือ ป้องกันไวรัสนะครับ ทำความสะอาดมือทุกครั้งนะครับ แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีนะครับ ทั้งรถทั้งคนนะครับ ปลอดภัยหายห่วงครับผม
ทำไมอ่ะ ทำไม มีใครอยากกินทำไมมาจับขวดแบบนี้ ทำไมมาสั่นขวดแบบนี้อ่ะ อ้าว เอาแล้ว งานเข้าแล้ว มื้อนี้วันพระพร้อม หยุด หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ บ่หยุดเสย